ตะกดตอนไหนมันก็กดตอน
สวัสดีครับ
เด็กกู เด็กกูอย่างนี้ไม่เลย
วันนี้ เราอยู่กับช่อง KongHDTV นะครับ เราจะมาดูหัวหน้าแคนที่เราท่ายรถแรงกันนะครับ หัวหน้าแคนที่ท่ายรถแรงก็คือ
ไอ้เหี้ย
ต้องไปดูแคนพี่ผมนะครับ
ฉันมีพระราชวังทรัพย์สมบัติให้เธอพา
เพิ่งจะทำ YouTube อะครับ แคนผมไม่ได้โหดอะไรแล้วครับ
มึงฝากไอ้วอ20 ลูกไปครับ
เรา <coughs> เรามาดูหัวหน้าแคนเราดีกว่านะครับ หัวหน้าแคนเรานี่ไปทำคลิปรถแรง
ลาคลิปได้เลย
จากใดเลือโกซี่ โคตรน่าอายไอ้เหี้ย น้องๆแคนเขาอยู่ใดกันหมดไอ้สัส เนี่ยเรามาดูหัวหน้าแคนแล้วผมก็จะเปิดประวัติด้วยว่าแคนเราคืออะไร ก็คือว่าเน็ตกูไม่แรงไอ้สัสแล้วกูอัพนี่ไปด้วย <coughs> ดูครับ
เฮ้ยอ๋อนี่เลือกได้ red switch blue switch แล้วก็ brown switch blue switch ดีกว่านะ
เดี๋ยวคน
เฮ้ยมึงเอาไอ้นั้นเอ็นโทนไหมกูด้วยนะคืนเนี้ย
ดูก็ดูเอา
โอ้คืนนี้เลยนะ
เออ
เนี่ยครับ
ไม่ทัน
เว้ยแป๊บเดียว
เวล 2เนี่ย
ไม่ทันอ่ะ
ชื
ไม่ทัน
วันนี้ก็ได้
่อหัวหน้าแคน
มันว่างๆไง
ถ้าอยากเข้าไปดูใน YouTube ก็นี่ฮะ
มันว่างๆอ่ะ เมื่อในนั้นนะ
วันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่าง
เนี่ยครับ เนี่ย
เหมือน
มันนี้ไม่ว่าง
ชื่อแคนเลยครับ โอ้ยได้รับบัตรสั่งห้องนะ
เฮ้ยดูดิ
แล้วมาดูกัน
ให้เขาดู ให้เขา
ก็ ดู
คนดูครับนี่ครับหัวหน้าแคนนะครับ
ไอ้เหี้ยกูคนมึงมาดูก็จะ
ตอนนี้ยุแพ้แล้วนะเพราะเขารีแรงแล้ว
นี่ใคร
เพื่อนกู
รีแรงเยอะเลยอะคนดู นี่ฮะ หัวหน้าแคนสู้ผมไม่ได้ครับ ไม่นับเป็นหัวหน้าแคนเนาะ ใช่ป่ะครับ นี่ก็ดูแรง CVC เอานะฮะหัวหน้าแคนอยู่แรงฮีโร่ฮิครับ
ดูแต่ลียุโกะ
อายุโอเค
กูบอกชีวิต
อายุโอเคนี่นะครับ
เธอเลยต้องชีโก้ไป
เดี๋ยวผมบอก เอ้ยยา
โอ้ไม่รับด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมเชิญอายุโอเคไป อายุโอเค ไม่ได้ก๊อปนะ ไปดู
ไม่เข้าใจอะไรจริงๆมึงว่ารูปไหนดีกว่า
เดี๋ยวเราแกล้งข้ามเขาก่อนนะครับ
รูปร่าง
น่าจะไม่เล่น
เกียร์
ฮะ
ไรเกียร์
ไอ้เหี้ย
อายุโอเคเข้าแรงฮีโร่ฮิกี่ดาวไม่รู้แต่สูงสุดที่เขาบอกผมก็คือ15ดาว
ดูดิดูดิ ลายนะ
ผมสูงสุด11ดาว
กู70 กูดาวอะ
ไปฮะเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวเราไปทำคลิปวันอื่นเรื่องการบู๊เดี๋ยวไปดูกัน
ไปกันเลย